ก็ตัวรักน่ารักไปไหนคนทักบ่อยๆ
พูดเอาเลยดีกว่าไหม จอยใกล้เสร็จยังเนี่ย
ใกล้แล้วสวยก็ต้องแต่งหน่อยเข้าใจไหม
คุณผู้ชมครับระหว่างที่รอจอยแต่งหน้าเราไปชิมร้านอร่อยกันก่อนเพราะว่าแอมกับเจนเนี่ยรอ service อยู่แล้ว ปัง
ร่วม service โดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์อร่อยด้วยกรรมวิธีผลิตแบบธรรมชาติย่อมดีกับคุณและครอบครัวเสมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูทั้งสองคนเขาร้องลิเกกันนะครับ เป็นหน้าที่ของผมกับเจนะฮะที่จะมา service คุณผู้ชม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชิมที่ร้าน Orchard นะครับ อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์เลยติดกับถนนพระราม1ฮะ
เหรอ
เดินขึ้นมาชั้น 7 นะฮะ แล้วก็อยู่ในโซน
เอเทียม
เอเชียมนั่นเองฮะหาไม่ยากครับ
ถูกต้อง
ก่อนจะชิมนะครับ เรามาคุยกับผู้จัดการร้านก่อนเลยนะครับ คุณไมค์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอ้โหคุณไมค์ฮะถ้ามาที่นี่ต้องสั่งเลย
ะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
เมนูนี้ครับข้าวมันไก่สิงคโปร์
ใช่ครับข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับ
แต่เท่าที่ดูมีน้ำจิ้ม4อย่าง
อย่างแรกก่อนนะครับเป็นน้ำจิ้มยอดนิยมของคนไทยนะครับแต่ทีเด็ดเนี่ยก็คือเป็นน้ำจิ้มสีส้มครับซึ่งน้ำจิ้มตัวนี้เป็นน้ำจิ้มที่ทำจากพริก
ส่วนเนื้อไก่เนี่ยมีความพิเศษยังไงฮะ
ก็ผ่านกระบวนการต้มที่เป็นเคล็ดลับของร้านเรานะครับ
จิ้มเขาอร่อยนะ
เนาะ
ใช่ไก่นุ่มมาก
แล้วไม่ใช่แค่ข้าวมันไก่อย่างเดียวนะ
ทำมาฮะ
มีนี่ด้วย
เราเรียกว่าผัดหมี่โกเล็งครับ
อืม
ที่เด็ดเนี่ยก็คือว่าเรามีพริกแกงสูตรพิเศษ
ก็จะหอม เครื่องแกงที่เขาเอาลงไปผัดในเนี้ย หอมพริกอ่ะ
ใช่
เนาะ ถ้างั้นขอเบอร์โทรที่ร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ครับผม
02 ครับ
ครับผม
252 5581 นะครับ
เปิดปิดกี่โมงนะครับ
ปกติร้านจะเปิดประมาณ 11 โมงนะครับแล้วก็ปิดประมาณ
ครับผม
4 ทุ่มนะครับ
4 ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมคะ
แทบจะไม่มีวันหยุดเลยครับ
อ่า
นะครับวันนี้ครับทั้งข้าวมันไก่สิงคโปร์แล้วก็ผัดหมี่โกเล็กอร่อยมากฮะ
ค่ะ
อร่อยแบบนี้ก็มอบไปเลยครับซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์อร่อยด้วยกรรมวิธีผลิตแบบธรรมชาติย่อมดีกับคุณและครอบครัวเสมอมอบให้ครับคุณไมค์ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตัวผมนี่ชื่อนาเน็ก อ คนทั้งประเทศรู้จัก
ส่วนหนูนี้หรือถ้าน่ารัก ไปไหนคนทัก บ่อยๆ
แล้วเจ้ามาทำอันใดในอุทยานของพระราชาแห่งข้านี้หรือแฮไซนั่นแหละฮือ
ภาษาอะไรอ่ะ
ข้าจะบอกกฎกติกามารยาทในการชมอุทยานแห่งเมืองข้านั้นก่อนหรือแฮว่าอันพระราชาของ ข้านั้น มีโปรดปรานอิสตรีอันใด
มาเจ้าอิน
นี่ไม่ใช่เรื่องขบขัน เพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วพระราชาของข้านั้น เป็นเจ้าหมา พระราชาของข้าอาจจะตัดหัวเจ้าเข้าใจไหม
โอ้ย
พระเจ้าแมงสาบเหม็นสาบ
ถ้าไอ้แมงดาเหม็นส้ม
อย่างนี้ต้องจูบอวดคน
แบบนี้ก็ต้องโดนหลัง
อะไร เดี๋ยวก่อน เจ้าเนี่ยต้องเป็นคนตบแล้วข้าเนี่ยต้องเป็นคนดึงเจ้าเนี่ยมาจูบ
เจ้าตบข้าก็เลยจูบไง
เจ้าคิดอะไรกับข้าหรือเปล่าเนี่ย
ก็ฝืนๆเอา
คุณผู้ชมครับเอ๋ยลิเกแบบฉบับเปรี้ยวปากต้องลาไป เป็นไงบ้างครับเราสองคน
เก่งครับเขาเรียกว่าลิเกเหมือนลิเกพันทางอ่ะบางทีแล้วอย่างนี้นะครับ
เนี่ยเนาะ
คือไม่ต้องเล่าเรื่องก็เล่นได้
เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังซุ่มทำอัลบั้มเพลงด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
ถึงไหนอะไรยังไงคะอัลบั้มนี้
เป็นอัลบั้มพุ่มพวงในดวงใจชายครับ
เป็นนำเพลงของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์มา
ใช่ครับแล้วก็จะมีพี่เอกชัยศรีวิชัยด้วย
ค่ะ
ร่วมร้องอยู่ในอัลบั้ม
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะยังไงวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอขอบคุณพี่เอมากนะคะที่มา service ที่กินที่เที่ยวที่เที่ยวที่จังหวัดอ่างทองให้เราสองคนแถมไปเล่นลิเกด้วย
วันหยุดแบบนี้นะครับออกไปเที่ยวนอกบ้านกันครับกับโครงการนี้เลยครับเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับคุณผู้ชม
ภาคกลางนี้นะคะเขามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภูเขา ทะเล น้ำตกนะคะ วัดวาอาราม ตลาด งานศิลปะ แล้วก็วิถีชีวิตพื้นบ้านค่ะ ที่สำคัญอยู่ใกล้ๆขับรถไปได้ค่ะ
สอบถามข้อมูลนะครับที่ TAT Call Center ครับ 1672 ครับผม เที่ยวไทยคึกคืนเศรษฐกิจไทยคึกคักครับคุณผู้ชมครับ
ดีไหมคะพี่เอ
ดีมากเลยครับ
โอ้โหเลิศ
ลิเกลาลงกันยังครับ
ครับลาลงกันเลย
อาลาลงกันเลยนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับ 8:50 น.เปรี้ยวปากเซอร์วิสครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวมาเปรี้ยวเอ้ยกับเรา
ออนทัวร์นครสวรรค์กับอภพรค่ะ
สัปดาห์หน้าลงเรือไปเที่ยวเกาะมันในแอบดูเต่ายักษ์ริมหาดและชิมอาหารรสจัดจ้านแบบพื้นบ้านชาวระยองกับเสนาลิง